ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ Best อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ Best อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นน้ำตกนะคะ น้ำตกห้วยขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามกันข้างในกันเลย พอเราผ่านประตูนี้เข้ามานะคะ ถ้าสมมติใครจะไปเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะ ก็เลี้ยวขวาไปตรงนี้เลย แล้วก็ไปจอดรถนะคะ แล้วก็เดินไปน้ำตกเลย คือเดินไปถึงตรงนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่ 4 แล้วนะ ถ้าเกิดจะลงไปดูชั้น 3 2 1 ก็เดินลงไปข้างล่างได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะมี แล้วก็มีห้องน้ำมีอะไรตรงนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าเยอะหน่อย ส่วนใครที่จะกางเต็นท์นะคะ ก็ตรงเข้าไปเลย ตรงเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปเลี้ยวขวาข้างหน้าไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ไปติดต่อกางเต็นท์ได้ คืนละ 30 บาท เดี๋ยวพาไปดูตรงอาหารตามสั่งว่ามีอะไรขายบ้าง ตรงนี้ก็เป็นร้านสวัสดิการนะคะ ก็จะมีอาหารตามสั่ง มีน้ำอะไรต่างๆ แต่ว่าต้องแลกคูปองนะคะ ทุกคนใช้คูปองวันต่อวันนะทุกร้านเลย ก็จะมีเนี่ยมี อันนี้จะเป็นส้มตำ ร้านนี้จะเป็นส้มตำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อาหารตามสั่งต่างๆ วันนี้เป็นวันธรรมดานะ ก็ร้านเปิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเนี่ยมีน้ำ อันนั้นมีเครป แล้วก็มีนมหมีปั่นด้วย
เคฟจ้ะเคฟ มีเคฟนะ
มีขนมปังปิ้ง มีเครปนะคะ นี่ที่นั่งก็เยอะมากๆเลย เลือกนั่งได้เลย มีไอติมด้วย ก็ประมาณนี้นะ พอเราขับรถตรงเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่มาพักแรมนะคะ มากางเต็นท์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะ ลานกางเต็นท์ก็จะมี2ลานนะคะ มีลาน A ลาน A อยู่ฝั่งนี้ก็คือห้ามประกอบอาหาร ลาน B ก็จะไปทางซ้ายนะคะ ประกอบอาหารได้ ส่วนเดินตรงไปนะคะ ก็จะเป็นทางไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะทุกคน ก็เลือกกางได้เลย นี่นะคะทุกคน เราอยู่จุดนี้ก็คือเดินไปนิดนึงก็คือน้ำตกชั้นที่4แล้ว ถ้าสมมุติจะเดินไปดูนี่3 2 1 ก็ไปทางขวานะคะ ส่วนชั้นที่5 6 7 ก็ไปทางซ้ายทางนี้ นี่เราเดินมาตรงนี้ นี่เดินไปตรงนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่4นี่เดี๋ยวเราไปดูความงามของชั้นที่4กันก่อน ว่าตรงนี้ก็คือ จอดรถแล้วก็เดินตรงมาได้เลย เป็นน้ำตกชั้นที่4และขวามือตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็ตรงนู้นจุดชมวิว นี่ไงทุกคนชั้นที่ 4 สวยไหม สวยมาก ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปดูชั้นที่ 3 2 1 กันว่าจะสวยขนาดไหน ทางเดินยังทำไม่เสร็จเลย วันที่เบสไปนะคะ เขากำลังทำทางเดินลงไปน้ำตกอยู่นะคะ ก็ทำทางเดินตั้งแต่ทางเดินลงไปชั้นที่ 3 ชั้นที่ 2 แล้วก็ชั้นที่ 1 นะคะ อันนี้เบสก็พามาดูถึงแค่ชั้นที่ 3 นะคะ เพราะว่าวันที่ไปเนี่ย ทางเดินไปชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 เนี่ยเขากำลังทำอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้เดินไปต่อนะ ตรงนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่ 3 นะคะ มาดูความสวยงามยังไงน้ำตกสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เบสจะพาไปดูลานกางเต็นท์กันดีกว่านะคะ ว่าลานกางเต็นท์เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ฝั่ง A นะคะลาน A นี่ลานกว้างๆเลยเลือกได้เลยนะทุกคน แล้วข้างหน้าเราก็จะเป็นจุดชมวิว เดี๋ยวจะพาไปชมวิวข้างหน้ากัน ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวนะทุกคนนี่ ข้างหน้าเราก็น่าจะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ วิวสวยมากๆเลย นี่เราเดินมาจากลานกางเต็นท์นะคะ ก็เดินตรงมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะต่างๆ แล้วก็จะมีโซนห้องน้ำอีกโซนหนึ่งฝั่งนี้ อยู่ตรงข้ามกับ ศูนย์บริการอุปกรณ์ที่พักแรมนะ นี่นะ อยู่ตรงข้ามฝั่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ แต่ฝั่งนู้นน่าจะเยอะกว่าเมื่อเช้าที่ให้ดูอะค่ะ ฝั่งนู้น ของผู้หญิง ข้างหน้าก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแปรงฟัน ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำจะมีอยู่3ห้อง เป็นตักอาบเนาะ ห้องอาบน้ำ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสุขา สุขาก็มี3ห้อง อันนี้ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ชี้มาเมื่อกี้นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสุขาผู้ชาย ตรงนี้จะเยอะหน่อย นี่ของผู้ชาย แล้วก็ของผู้หญิงก็จะเดินมาทางนี้ แล้วห้องอาบน้ำก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือห้องอาบน้ำ มีอยู่4ห้องใช้ได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง มีเยอะนะ นี่นะคะ ห้องน้ำผู้หญิง มีอยู่ประมาณ8ห้อง เนี่ยก็เดินทะลุออกไปก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการทางนี้ ที่เมื่อเช้าให้ดู นี่ก็โผล่มาทางนี้ ร้านอาหารตามสั่งสวัสดิการ พามาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ลานกางเต็นท์น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะ ทุกคนนี่มีคนมากางเต็นท์เพียบเลยนะคะ มีแต่ครอบครัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีชาวต่างชาติมาด้วยนี่ กลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบว่าชาวต่างชาติมากางนี่เต็มเลย มีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย ก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะมาที่นี่นะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน